สวัสดีครับ ช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับมาครับนี่คือช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมผมขออนุญาตนะครับวัดซะก่อนเนาะวัดซะก่อนนะครับเดี๋ยวจะลืมเพราะเพิ่งวัดมานะครับผมพระองค์นี้นะครับผมมีขนาดความกว้างอยู่ที่ สองจุดหก เซนติเมตรนะครับและความสูงนะครับความสูงอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง เซนติเมตรบวกลบอย่างละหนึ่งมิลนะครับผมโอเคเป็นเข้าใจเนาะแน่นอนครับพระองค์นี้จะเป็นของใครไปไม่ได้นะครับแต่เดี๋ยวมีพิเศษนะครับลองฟังให้จบนะครับผมนะครับมีพิเศษอย่างไรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นครับต้องขออนุญาตแพทเทิร์นก่อนเนาะนะครับเป็นกิจวัตรอยู่แล้วนะครับถ้าเราถ้าลงของท่านอาจารย์นะครับผมต้องขออนุญาตครับสโลแกนครับนะครับฉันจะคอยดูแลลูกศิษย์ของฉันเสมอไม่ว่าฉันจะอยู่หรือไม่ก็ตามพระของฉันเก็บให้ดีต่อไปจะแพงครับผมนี่คือหนึ่งในคำปรารภของท่านหลวงพ่อกวยครับแห่งวัดโฆสิตารามชัยนาทครับผมนะครับที่ผมเรียกว่าอาจารย์เพราะแกเก่งจริงครับนะครับผม อ่ะมาครับนะครับ ต้องแปลว่าเราเราเราเลือกเก็บไม่ไม่ผิดนะเนาะ <laughs> แต่ก่อนนี้นะสมัยก่อนเนาะนะครับผม พระองค์นี้เป็นพิมพ์พระขุนแผนปลุกกุมารครับนะครับแน่นอนครับมีหลายพิมพ์นะครับหลายแบบหลายเนื้อนะครับแต่เนื้อมาตรฐานนะครับแล้วก็พิมพ์มาตรฐานก็จะเป็นแบบองค์นี้นะครับผมแต่มีพิเศษอย่างหนึ่งซึ่งหลายๆท่านหรือแม้กระทั่ง หลายๆเพจนะครับหลายๆร้านยังไม่เคยอธิบายเดี๋ยวผมจะขออธิบายสักเล็กน้อยนะครับผมเพื่อเป็น จุดดูแล้วก็เป็นจุดสังเขปให้ดูนะครับให้ฟังนะครับผมพระองค์นี้สร้างไว้เมื่อนะครับประมาณปี สองพันห้าร้อย แต่ว่าบางท่านบอกว่าสร้างปี เก้าสิบแปด ด้วยซ้ำนะครับก่อนปี สองพันห้าร้อย อ่ะนะครับผม เก้าแปดเก้าเก้า สองพันห้าร้อย นะครับผมแล้วก็มีสร้างหลัง สองพันห้าร้อย ต่อมาอีกไปถึงปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับผมทีนี้ อธิบายครับนะครับพระชุดนี้มีทั้งเนื้อดินเนื้อผงใบลาน นะครับเนื้อดินนะครับเนื้อผงใบลานแล้วก็เนื้อผงน้ำมันปูแบบนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าผงน้ำมันปูนะครับ จริงๆแล้วเรื่องผงน้ำมันปูเนี่ย <clears throat> ผมบอกไว้เมื่อประมาณเจ็ดปีได้ละเจ็ดปีที่แล้วละที่ผมบอกไว้ว่าเนื้อผงน้ำมันปูต่อไปจะแพงต่อไปจะหายากซึ่งถามว่า พิมพ์เนี้ยโดยปกติถ้าคนทั่วๆไปสมัยก่อนเนี่ยเมื่อประมาณสักสิบปีให้หลังจากนี้เนี่ยหรือสิบกว่าปีให้หลังไม่มีคนรู้เลยว่าเฮ้ยพระองค์นี้เป็นของที่ไหนจริงๆแล้วเนี่ยดูหลายๆท่านก็ดูแล้วว่าแท้นะครับผมแต่ก็ไม่กล้าฟันธงแล้วก็ไปดูว่าเป็นพระอุปโลกบ้างอะไรบ้างนะครับนะครับประวัตินะครับประวัติเนี่ยหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับผมท่านไปเอาพระนะครับผมชุดนี้เนี่ยแหละนะครับชุดพระขุนแผนเนี่ยแหละ เป็นพระอุปโลกละเอามาเป็นพระนะครับถอดพิมพ์แล้วแกะพิมพ์ใหม่ด้วยนะครับมีการแกะพิมพ์ใหม่ในบางรุ่นด้วยนะครับและเอามาเป็นของตัวเองโดยให้แยกแยะจากเนื้อหาเป็นหลักนะครับแล้วก็บอกเลยครับว่าต่อไปนี้ไม่ไม่ใช่เป็นพระอุปโลกละเป็นพระของหลวงพ่อกวยละเป็นพระของท่านละเป็นพระของฉันละนะครับผมนะครับนี่แหละครับคือที่มานะครับผมทีนี้พระของหลวงพ่อกวยเนี่ยครับผมในในพิมพ์พระขุนแผนปลุกกุมารก็ดีหรือพระขุนแผนอีกหลายรุ่นหลายแบบก็ดี นะครับไม่ว่าปลุกกุมารอุ้มกุมารก็ดีนะครับผมจะลักษณะเนี่ย เนื้อหาจะตรงกันหมดจะเป็นแบบเดียวกันถ้าผงน้ำมันปูก็จะเป็นผงน้ำมันปูแบบนี้เลยเห็นไหมครับผงน้ำมันปูส่วนใหญ่แล้วจะมีฟองอากาศมีหลุมอากาศแบบ วงพระจันทร์หรือเรียกว่าผิวพระจันทร์นะครับเรียกว่าเป็นหลุมอากาศแบบนี้นะครับเหมือนหลุมดาวอังคาร หลุมของดวงจันทร์อะไรแบบนี้ผิวดวงจันทร์อย่างนี้นะครับผมนะครับปัจจุบันนี้ของเก๊ระเบิดเถิดเทิงมากนะครับผมทำได้เหมือนและใกล้เคียงนะครับและบางรุ่นก็ใช้เลี่ยมพลาสติกเอานะครับระวังนะครับจะไปเจอเรซินนะครับถ้าเป็นเรซินแล้วก็ตัวใครตัวมันนะครับดูให้ดีๆนะครับ ทางที่ดีที่สุดก็คือแกะนะครับใครเลี่ยมพลาสติกเก่ามาก็แกะยกเว้นว่าเราเชื่อมือเชื่อใจเขาหรือเชื่อถือเขานะครับว่าไม่เก๊แน่นอนนะครับผมไม่ใช่เรซินแน่นอนอย่างนั้นนะนะครับแต่ก่อนนี้เห็นเกลื่อนครับปัจจุบันนี้เห็นไหมครับสนามแทบจะองค์เดียวยังไม่เห็นเลยเพราะเขารู้กันหมดแล้วว่าเป็นของหลวงพ่อกวยและราคา active ขึ้นมาสมัยก่อนยังหลักร้อยนะสี่ห้าร้อยพันกว่าบาทเนี่ยสูงสุดปัจจุบันนี้เชื่อไหมครับแบบนี้พิมพ์นี้แบบนี้นะครับปาเขาไปเด้งขึ้นไป สามพัน ถึง ห้าพัน และต่อไปจะไม่หยุดแค่นี้ด้วยผมว่านะนะครับผมถ้าแยกแยะไปแล้วมันก็ดูง่ายมันก็จะเล่นง่ายซื้อง่ายอ่ะเราวกเข้ามาตรงนี้ก่อนเนาะแต่ตรงที่ผมบอกว่าองค์นี้มีพิเศษพิเศษยังไงครับเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับผม ขออนุญาตพลิกเลยนะครับพลิกนะครับองค์นี้เป็นผงน้ำมันปูนะอืม นี่ครับ ไม่ใช่หลังยันธรรมดานะครับเดี๋ยวบางเดี๋ยวบางคนบอกว่าอ้าวก็หลังยันก็หลังแบบนี้ นะครับเดี๋ยวบางคนอาจจะอ่าอ่าบูลลี่หรือเข้าใจผิดว่าก็เห็นเห็นประจำไม่ใช่นะครับผม องค์นี้เป็นหลังยันพิเศษหน่อยซึ่งมีพบยากแล้วก็เป็นหลังยันแบบนี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะไปเจอในในเนื้อชินด้วยนะในเนื้อชินก็มีหลังยันแบบนี้นะครับซึ่งเป็นเนื้อยุคต้นๆปี สองพันห้าร้อย เด๊ะๆพูดง่ายๆนะครับผมนะครับหรือปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า ไปถึง สองพันห้าร้อย นะครับแตกต่างยังไงนะครับดูนะครับนะครับตัวอุนะครับชุดนี้เป็นอุอุขึ้นและก็อุลง นะครับ นะครับที่เราเห็นทั่วไปบางทีเนี่ยมันจะเป็นแค่ ตัวยันตัวยันของเขาเรียกณทรหดนะครับตัวนี้ก็เรียกณทรหดเหมือนกันแต่ว่าเป็นยันณทรหดแบบอุอุขึ้นอุลงหรืออุลงอุขึ้นซึ่งมันก็คนละคนละคนละแบบกันคนละอย่างกัน จะมีน้อยพบน้อยกว่านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาภาพนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาภาพ นี่เนื้อมันปูนะต้องเรียกว่าเนื้อผงน้ำมันปู ขออนุญาตเจ้าของภาพนะครับผมเพื่อเอามาเผยแพร่หลวงพ่อกวยนะครับผมนะครับดูนะครับท่านดูนะครับ นี่ทั่วไปท่านจะเห็นเนี่ยนี่คือทั่วไป นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูเขาจะมีข้อเปรียบเทียบพอดี นะครับผมขออนุญาตนะครับผม อืม อึ๊บขออนุญาตขออนุญาตปุ๊บมาให้ดูตรงนี้นี่ครับ เห็นไหมครับจะมีสองแบบนะครับอันแรกเนี่ยจะหายากแบบเดียวกันกับของผมนะ นะครับเป็นอุขึ้นอุลงเห็นไหมครับและทั่วไปจะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งบางท่านก็เรียกเป็นว่ายันนะทรหดนะครับแบบนี้เรียกนะทรหดนะครับเป็นจริงๆแล้วก็เป็นหนึ่งในยันประจำกายของหลวงพ่อกวยแต่พิมพ์เนี้ยนะครับอุตัวเนี้ยอุขึ้นอุลงตัวเนี้ยนะทรหดอุขึ้นอุลงตัวนี้หายากครับมีน้อยกว่า นะครับมีน้อยกว่าขออนุญาตเจ้าของภาพนะครับผม ขอบคุณครับนะให้ดูแล้วนะทีนี้เราก็จะเข้าใจแล้วว่าอ่ะมันมีอยู่ มันมีอยู่สองแบบนะครับผมจริงๆแล้วมีสามแบบมียันของเขาเรียกว่าสุมโนสุมโนหรือเปล่าสุนะมโลสุนะโมโลเออสุนะโมโลนะครับอันนั้นจะแพงแพงที่สุดมั้งหายากที่สุดนะครับลองมาก็จะเป็นชุดนี้ก็คืออุขึ้นอุลงแบบนี้นะครับมาครับถึงจุดไคลแม็กซ์ครับเปิดดีกว่าครับนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยครับสุดยอดหนึ่งในเมตตามหาเสน่ห์นะครับเรียกว่าน้องๆหลวงพ่อทาบหรือประมาณหลวงพ่อทาบเลยนะครับผมสุดยอดมหาเสน่ห์ค้าขายเมตตาค้าขายและมหาเสน่ห์มากครับนะครับผม หญิงก็ใส่ได้ชายก็ใส่ดีครับนะครับผมนะครับขออย่างเดียวอย่าทำความชั่ว <laughs> แค่นั้นเองนะครับอย่าพูดหยาบนะครับผมอาราธนาหลวงพ่อกวยขึ้นคอได้แล้วก็ลอง เขาเรียกว่าลองบนบานศาลกล่าวแต่ว่าบนแล้วถ้าสำเร็จท่านต้องไปแก้บนนะบอกบอกกันไว้ก่อนเลยเพราะครูแรงครับผมบอกให้เลยนะครับห้ามลืมนะครับผมอ่ะผมเปิดราคาก่อนนะครับผมนะครับเดี๋ยวค่อยมาส่องกันเนาะนะครับองค์นี้ทั่วไปเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า สี่ห้าพันนะเพราะว่าเป็นหลังยันที่แบบมีน้อยนะครับหลังยันอุขึ้นอุลงเนาะนะครับยันตัวนี้จะมีน้อยจะพบเห็นน้อยแล้วเป็นเนื้อ มันปูแบบไม่ได้ใช้แบบนี้ด้วยนะครับผม ผมเปิดให้ก่อนเลย section แรกนะครับผมเอาไปนะครับผมลองดูนะครับเอาไป สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาทรวมส่ง อี เอ็ม เอส หรือ Kerry ให้ด่วนๆนะครับผมขออนุญาตนะครับ ลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดงดต่อลูกค้าเก่าก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมไม่บวกเพิ่มลดเพิ่มใดๆนะครับผมนะครับสวยมากครับผมบอกให้เลยราคาไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่ ใครต้องการนะครับผมให้แคปหน้าจอนะครับผมแล้วส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับผมหมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ย้ำ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ครับผมเบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตนะครับผมนะครับ ห้ามส่งผ้าอะไรให้ผมดูให้ผมเช็คหรือแม้แต่จะเช่ายังทำไม่ได้ เบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตงดรับโทรศัพท์นะครับงดรับโทรศัพท์นะครับผมรับทางไลน์อย่างเดียวใครต้องการก็ให้แคปหน้าจอครับนะครับแล้วก็ส่งมาที่ไลน์นะครับผมนะครับแล้วก็ส่งมาที่ไลน์ครับนะครับผมในเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด โอเคเป็นไงเข้าใจเนาะงดรับโทรศัพท์นะครับผมนะครับ add ไลน์ไม่เป็นก็ต้อง add ให้เป็นนะเนาะ แคปหน้าจอไม่เป็น แอดไลน์เข้ามาแล้วก็บอกเลยครับว่าต้องการพระองค์นี้ต้องการปิดพระองค์นั้นองค์นี้อย่างเช่นองค์นี้ก็คือพิมพ์พระขุนแผนปลุกกุมารเนื้อผงมันปูหลังยันนะครับหลังยันอุขึ้นอุลงอ่ะนะครับผมหายากครับนะครับผมมีน้อยกว่ายันปกติทั่วไปนะครับผมนะครับ สามพัน บาทรวมส่ง EMS หรือเคอรี่ด่วนๆนะครับผมโอเคเป็นไงเข้าใจเนอะฟังไม่ทันกอกลับ ฟังไม่ทันอยากรู้ราคากดไปที่ใต้ลิงก์อีกทีจะมีบอกราคาอีกทีหนึ่งโอเคนะครับผมนะครับมามาส่องพระกันนะครับผม พระสภาพเดิมๆไม่ได้ใช้ครับขอบอกเนี่ยสภาพเดิมๆไม่ได้ใช้เลย มีหน้าตาด้วยเห็นไหมหน้าตาลายๆเลยขอบอก สวยมากองค์นี้สวยจริงๆนะครับ ถ้ายังอยู่ section หน้าองค์นี้ขออนุญาต สี่พัน นะครับจริงๆแล้วเนี่ยครับไปดูบางเพจบางเพจขายถึง เจ็ดแปดพัน นะเออลองไปดูดูลองไปค้นหาดูนะครับบางเพจขายถึง เจ็ดแปดพัน ไม่รู้ผมจะตกควายหรือเปล่านี่เราเก็บเก่ามาไงเก็บมาเองมันก็นะครับเอาพอกำไรพอประมาณหมัดมาหรือว่าพอแบบเขาเรียกว่ากำไรเบาๆเนาะ นะครับเอาได้เอานะครับของเก๊ระบาดเยอะนะครับนี่ผมเก็บเก่ามานี่ ขึ้นคอสบายใจเลยนะครับ ว่าถึงพูดถึงตรงนี้ปุ๊บต้องบอกเลยครับว่าใครดูไม่ดีไม่ต้องเอาไปนะครับผมผมบอกไว้ทุกคลิปว่าผมไม่เล่นพระเก๊ใครดูพระผมเก๊ผ่านได้เลยครับผ่านเลยครับนะครับผมพระอย่างนี้ใครดูเก๊ก็ไม่ลงเล่นแล้วครับแสดงว่าเล่นหลวงพ่อกวยไม่เป็นละ เนาะ อ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปนี้จะได้ไม่นาน นะเอาเท่านี้ก่อนนะครับผมเผื่อคืนนี้เย็นนี้ค่ำนี้ลงได้อีกสักคลิปหนึ่งเนาะ อ่ะโอเค สามพัน บาทเองนะครับผมลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดงดต่อลูกค้าเก่าลด สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมในพิมพ์พิเศษ พระขุนแผนปลุกกุมารหลังยันอุขึ้นอูลงหรือยันณทรหด โอเคสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ